สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมู่สุผู้สุคนอีกตึมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ ก็หลังจากที่ว่าหางหายไปโดนพอสมควรเนาะทุกคนพอดี เป็นไข้ยุงเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าฝนมันเริ่มตกนะเนาะก็ทั้งข้าพเจ้าทั้งนางนี้ก็เป็นไข้ยุงก็หาก็ดีเนาะมื้อนี้ก็เลยอ่าสิมาถ่ายคลิปให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพอดีมื้อนี้ฝนตกแล้วก็ อ๋อ ทุกคนเนาะ แบบ น้ำท่วมหอท่วมเฮือนหมดเลยนะทุกคน นี่
เออน้ำท่วมใจในงานกู
คือแบบเขตเฮือนนี่คืออ่า ท่วมหมดเนาะนี่ สิถ่ายให้เบิ่งทุกคน ตอนนี้นี่เป็นหนทางเนาะ นี่ นะ นี่ ตอนนี้นะเป็นหนทางน้ำท่วมหนทางหมดเลยทุกคน เนาะ นี่ คือ อันนี้นี่เป็นทางที่ว่าอยู่ทางอ่าหน้าเฮือนหลังเฮือนเฮาเนาะ น้ำท่วมหมด นี่ เขตนี่ก็ท่วมหมดนะทุกคน นี่ อ๋อ ตอนนี้นี่ฝนก็เริ่มซาแล้วแหละแต่ว่าน้ำนี่กำลังมาเนาะทุกคน นี่ เขตนี่คือเป็นน้ำหมดเลย เนาะ น้ำท่วมหมดเลย นี่ อ๋อโทกพี่แห่งนักทุกคนนี่ เนาะ ท่วมหมดเลยทุกคน นี่ เขตนี่นะ <laughs> ชาวบ้านมันก็มาเบิ่งคือกันนะ นะ ท่วมหมด ทอน้อยพอเน่เนาะ อู้เป็นแม่น้ำหมดเลย โอ้เดี๋ยวทุกคนนี่ น้ำท่วมจนเป็นแม่น้ำหมดเลยเขตนี้นะ <laughs> มันก็มีทอเยอะนะแต่ว่าทอน้อย ทอน้อยแล้วน้ำมันระบายบ่ทันทุกคน ก็เลยว่า เป็นดังที่เห็นนี่แหละเนาะสภาพ ทั้งพุ่นนี่เป็นทงหน้าเนาะทั้งหน้าครับคน นี่ อ่าโถนี่ น้ำท่วมเบิดเลยทุกคน เนาะ นี่ อ่าเขตนี้นี่ ท่วมหมดเลยทุกคน นี่ อันนี้นี่เป็นทางหลังเฮือนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเฮือนเฮาทุกคนว่ามัน สิท่วมหลายท่วมหน่อยส่ำใด เฮือนเฮานี่คือสิอ่าบ่หนักปานใดเนาะสำหรับน้ำท่วมนี่ บ่เท่าเฮือนของอ่าชาวบ้านที่ว่าเพิ่นอยู่ข้างๆเฮา นี่ เขตนี้มันก็มีท่อระบายเนาะทุกคน มีท่อระบายน้ำอยู่แต่ว่ามันระบายบ่ทัน นี่ อันนี้ก็ระบายบ่ทันแล้วก็ล้นเข้าเฮือนเฮาหั่นเนาะ นี่ ล้นเข้าไปหั่นก็ บรรลัยเนาะทุกคนนี่ เป็น อ่า คอกเป็ดคอกไก่ลกเป็ดลกไก่มันยังอยู่เขตนี้นะ น้ำท่วมเบิดเป็ดไก่นี่บ่มีบ่อนอยู่นะนี่ ของเฮานี่ก็ท่วมทุกคน ท่วมอ่าเขตนี้เนาะนี่เข้าไปท่วมบ่อนกองไม้เฮาอยู่กองล่างอะนะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งๆได้แล้วทุกคนนะ นะ ท่วมเบิดเลย <laughs> วันนี้เฮาก็ใช้ท่อเนาะ ทางนี้ก็ ระบายบ่ทันทุกคน ทางใดก็ระบายบ่ทัน นี่ เขตนี้คือท่วมคือกันหมดเลยทุกคน นะ อันนี้นี่ก็ท่วม แบบ บ่มีเฮือนรอดจักหลังนะทุกคนเฮือนไผก็ท่วมเฮือนเขาเจ้าก็ท่วมเฮือนเฮาก็ท่วม มีแต่กระเทิงมันเนาะกระเทิงมันนี่บ่ท่วมนี่ว่า นี่อันนี้ก็ นะน้ำมันไหลบ่ทันทุกคน ใน เขตนี้ก็ท่วมเบิดเลย นะ ไง ตู้ซักผ้า <laughs> ทุกคน บ่มีบ่อนไว้เนาะมาปะนี่น้ำท่วมเบิด นี่ แบบ ท่วมมิดตีนมันเลยนะข้างในก็น้ำก็เข้าไปเนาะแต่ว่าเอ่อเวลาที่มันเปียกนี่เฮาก็สิ อ่าอันนั้นเนาะบ่ใช้ท่าจนมันแห้งโพด แบบโตอ่าไดมันมอเตอร์มันแห้งแล้วก็จึงสิ อ่ากลับมาเสียบปลั๊กคืนนะทุกคน อ่า นี่ เขตนี้ก็ เป็นเฮือนของทางเอื้อยเขาเนาะเฮือนของพี่น้องจ้ะ ไปตามๆกันทุกคน ท่วมแซ่บเลยเนาะ นี่ นี่ อันนี้เป็น ทางหลังเฮือนเฮาเนาะ สวนของเขาเจ้าอันนี้ก็ได้เนาะ น้ำท่วมพักมันหมดเลยทุกคนนี่ เนาะ นี่ บ่โทษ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 ฝนก็ตกบ่ได้แห้งเนาะมันตกก็ อ่า ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ยแบบบ่ถึงขั้นว่าสิแห้งเอาแท้เอาว่านะ นะ แต่ว่าน้ำนี่บ่จักมาแต่ไสโอ้ทุกคนแบบมันรวมกันหลายบ่อนมาน่ะเพราะว่าอ่า จุดเฮือนเฮาทุกคนเป็นบ่อนที่ว่า น้ำมันรวมกันมาตั้งแต่กระเทิงพุ่นแล้วก็ จอกใดแจใดก็มารวมกันหมดน่ะแต่ก่อนก็บ่เป็นนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ จัก เขาเจ้า มาเฮ็ดทางตัวนี้เนาะ อ่าทางซอยพวกนี้น่ะบ่จักออกแบบแนวใดทุกคน น้ำนี่เอามารวมเขตเฮือนเฮานี่หมดมันก็เลย เป็นคือดังที่เห็นนี่แหละเนาะโดยเฉพาะอ่ะทางหน้าเฮาพูนพุ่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 นน่ะเนาะทุกคนเนาะ แบบป้าโทษน้ำเนี่ย
ตกมาจากนี่เป็นปีแล้ว
ซ้ำกับแม่น้ำเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง กองไม้เฮือนเฮาเนาะ นี่ เอ็นดูตัวไก่ทุกคน นี่ เยอะมัดนะสวยมัดนี่ นี่ เขตนี้นี่น้ำเข้ามัด แต่ว่ามันมันยังบ่ทันอันนั้นแท้เนาะบ่ทันแบบ สิจุอ่ากองไม้ ดีแท้เทื่อ มันก็พอได้ว่าไหลเข้ามา น้อยหนึ่งเนาะ ไปทางพื้นมันล่ะทุกคน เป็ดไก่นี่บ่มีบ่อนอยู่นี่เจ้านี่นี่เปียกหมดเนาะ นี่ เขตนี้ตะกี้ก็ท่วมหมดเนาะ เครื่องมะโละโตะตะ อันตรายทุกคนนะนี่ นี่ แล้วก็ตัวเป็ด ก็บ่มีบ่อนอยู่เนาะก็เลยว่าจับใส่แก๊สนี่ปะไว้ นะ เขาจะมาจับตะกี้นี่แล้วก็ขึ้นออกก็เลยอ่าถ่ายคลิปให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อ่า ก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีได้ มาถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะเวลาฝนตกอยู่เฮือนเฮา มันเป็นอะไรสภาพก็คือดังที่เห็นเนาะเละตุ้มเป๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี